แม่นสินเห็นแม่มันสินเอิ้นปลาในเด้
เอิ้นปลาในเดียวติ
ปลาในใหญ่
ต้องคือคักเนาะเนื้อมันงามคักเนาะเบิ่งเนาะโอ้
กับปลาแซลมอน
โอ้ยเบิ่ง
คือแซลมอนครับพี่น้อง
เนี่ยงามเนาะ บึบบึบ จัดเรียบร้อยแล้วครับนี่แม่น้องวันศิลป์โอ้เนี่ยปลามันคืองามคือกับอันนั้นแซลมอนเนาะ
แซลมอนปาดอายทวนๆ
อายโทษเลยพี่น้องเอ้ย
แห้งเลยเนาะ เนื้อหัวหลอดแล้วพี่น้อง
โอละพาอยู่ทางเทิง
หอมน้ำจิ้มครับปลากับบ่เข้าครับพี่น้อง เนื้อพลอยๆครับพี่น้องยำกรุบๆจังซี่เลย
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยพอดีฟาร์มตั๊กแตนว่าสิเอาตั๊กแตนมาส่งนะตั๊กแตนมาให้ขัว ก็เลยยืนรออยู่ก็แต่งตัวว่าก็สิเข้าตลาดจะเข้า ก็เลยถ่ายข้าวกันว่าซั่นเดี๋ยวไปฮอดแล้วเงี้ยรุ่นว่าซั่น รอเบิ่งสิตัวน้อยตัวใหญ่ปานใดเนาะเห็นแต่อยู่ในคลิปพี่น้องก็จังถ้าเบิ่งนำยายรุ่นว่าตั๊กแตนเพิ่นนี่ตัวใหญ่ปานใดโอ้ยฮ้อนแดดคักมื้อนี้
ตักแตนมาส่งไปยังรุ่นจ้ะ
โอ้เป็นได ตั๊กแตน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปรุ่นสิไปยังครับมาพี่
ไปนี่ข้าว
ไปรุ่นขอรูปจังรูปนะ
ถ่ายรูป
โอ้ฮ้อนแดดครับ
เจ้าสี่กัน
ขอรูปนะ ขอบคุณครับ
อันลูกค้าค่ะ
เป็นไดตอบรับดีบ่
ติดตามตอบรับดีค่ะยายรุ่น
เตี้ย โอ้
<laughs>
ดีดีดีโอ้ตัวใหญ่ตัวงามตัวนี้เนาะ
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วค่ะ
เนี่ย
แมนค่ะ
ร้องไห้จับโต
โอ
จับตั้วกันเลยว่าเอามาฝากให้ยายรุ่นกับนักปุ้ย
พอดีพอดีสิได้ขัวได้ทอดกินเนาะพี่น้องเนาะ
ผมปุ้ยแล้วไปอ่ะเก็บเห็ดจะโซ่
ไปเก็บเห็ดอยู่เมียนครับ
โอ้
โทรหาเพิ่นอยู่
แกงจะเห็ดพอดีเนี่ย
เนี่ย โอ้ครับคนแล้ว ไปเบิ่งลูกค้าก็ตอบรับดีอยู่
ค่ะ
พอไปพอมา
มื้อนี้ก็ทางกันโคราชค่ะ
เนี่ยโอ้
ว่าสิส่งไปให้เพิ่นก็ว่าอยากมาเห็น
ไกลปานใดเพิ่นก็มาอยู่
โอ้ยังไม่เห็นเพิ่นว่าเบิ่งกับตาเลยนี่บ่
แม่นครับเพิ่นอยากว่าเพิ่นกับตา
แม่นค่ะ
ดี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 
บอกอยู่ว่าส่งใครให้ก็ได้แต่ว่าแม่อยากไปอยากไป
มันอยากไปเบิ่ง
อยากว่าเบิ่ง
แม่นค่ะ
จงโตถามเพิ่นขัวนำแน่ล่ะ
เอาให้เพิ่นอยู่ค่ะ
เอาให้เพิ่นแล้ว
โอ้เตี้ย
แถมเพิ่นอยู่ค่ะ
โอ้โอ้โอ้เอา
ทั้งแจกทั้งแถม
เตี้ยโอ้แม่ค้าใจดีครับพี่น้องเว้ย ผู้ใดสนใจก็เบอร์โทรหยังก็เพิ่นจะถามว่าเพิ่น
061-102-3318 ค่ะ
ครับผู้ใดอยากเลี้ยงตั๊กแตนก็โทรมาหาเด้อครับเพราะว่าเป็นรายได้พิเศษแล้วก็รายได้ดีซ้ำ
รายได้เสริมน้ำค่ะ
แม่นมันก็บ่แม่นแนวหนักแนวหนาปานใดเนาะ
ค่ะว่าแต่มีหยาค่ะ
เอาครับ ว่าจะมีหญ้ากินส่วนมากเป็นหญ้าหวานหรือเป็นพวกหญ้าเนเปีย
หญ้าหวานโปรตีนนี่หลายกว่าเนเปียเนเปียเฮากับปลูกให้คะกันค่ะ
โอ้เพราะมันอยู่กินเนาะเอ้า
แม่น ค่ะ
เนี่ยขอบใจหลายๆที่
ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่รุ่นขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
แม่
ครับครับเอาเจริญเจริญ
อ้าวจ้ะ
ค่ะ
ครับ
โอ้เป็นตัวสีตัวละเนาะตั๊กแตนนี่เนาะปลาตังกาเป็นจังซี่ปลาตังกา
เฝ้า กันหาเบิ่งทางนี้กันน่ะ
ข้อยว่ามันคือตั๊กแตนปีกแดงบ้านเฮาบ่เดี๋ยวนี้ บางคนก็สิเอิ้นตั๊กแตนปีกแดงบางคนก็สิ
เอาสั้นขึ้นให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะ
เนี่ยซั่นเสีย
เออนี่ล่ะจ้ะ ตัวตั๊กแตน
มันออกไข่แล้วเนาะ
ทางนั้นมาเบิ่ง
ฮะ ไว้ตะขัว เบ้าปุ๋ยกับวัยรุ่นคนละถุงหมดนะ
คนละถุง
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีครับ FC สมองสุบอนครับไปล้างรถกลับมาแล้วกัน นี่ที่เด็ดเมื่อวานเดี๋ยวคั่วเจ็ดไว้กับเมตู้ก็แล้วว่าเลยไปแช่เย็นแช่ห้องฟิตไว้อยู่ ทั้งเฮียนเบาปุ๋ยไปแล้วครับห้อง
เพื่อนปลายังพี่รุ่น
ปลาเอือน
ปลาเอิญ
แมนเอือนเดอะบ่แม่นเดอะสตาร์เด้
เจ้ ปลาคือลายงามแต่
เนาะ
ลายปลาโดนเนาะ
โอ้ยอันเจ๊เจ็ดออกเสื้อ
ลายแสก
หัวเจ็ดออกแล้ว
ปลา
มื้อนี้เฮา
เจ็ดได้จักโลนึงเนี่ยล่ะ
มันตายบ่ตอนใด
เอาแม่นเลย
บ่แล้วเอ้า
แมงภู
เฮ็ดปลาจุ่มมื้อนี้พี่น้อง
มันถือกยัง
แม่น้องวันศิลป์บอกว่าเฮาเฮ็ดปลาจุ่มปูบ่น่ะปลาตัวใหญ่ๆเฮ็ดปลาจุ่ม
มันถือกยังพี่รุ่นนี่
ก็ ถูกดัง
ปลา
ของฝากจากเบ้าเอียตามติดชีวิตเบ้าเอียโอ้ยขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจเทิงใดเทิงบ่ได้เทิงสิหัวสิให้คือบ่าบ่พอเนี่ยมีรุ่นยานน้ำ
เนี่ย
น้ำ
ทางนี้ส่งกำลังใจอยู่ได้ปู
คนเคยอยู่เทิงบกบนบกเนาะ
โอ้ยเตี้ยโอ้ยขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาล่ะเนาะ
คนเทิงอยู่บนบกเราไปลงน้ำ
ส่งกำลังใจอยู่เด้เห็นนั่น
เดี๋ยวโอ้ยเป็นตาย้านคักเป็นตาย้าน
ยาลงไปริมยาไปบายซื่อๆน้ำ
ให้ถามแน่เมื้อนั่นคือบ่ใส่ชูชีพลงไป
มันลืมหัวใจหักป๊าบโหลดอยู่กลางวังแหม่
ลืม อันยาคือพ่อ
จำพ่อบ่ใครเว้าแหม
แม่น
โอ้ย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 
ยาคือพ่อยาสิเอาแลนไปส่งกับพอลงไปแล้วแม่เจ็ด
ป๊าด แต่ว่าคิดวิเคราะห์แล้วเด้ว่าหนึ่งปึ๊บคันนั้นเหตุการณ์นี้ลีก็คือสิโยนกล้องถิ่มทุกอย่างบ่เอาเลยสิถอดเสียถอดผ้านี่
โทรศัพท์ก็บ่ได้ไป แต่เสียถอดฝาไว้
สิประคองเรือให้มันอยู่
อัน
ถิ่มเรือบ่ได้
เอาจั่งซี้เจ้าคือบ่ถอดก่อนยังลงให้มันตกเอ้ามันจังบ่
โอ้ย โอ้บ่เป็นตอนนั้นเดี๋ยวเบาน้ำไหลบึนบึนแหม
บ่ ตอนตกอ่ะมันจังบ่ได้ถอดยาก
โอ้ถอดเวลาไปเลยอ่ะ
กันไว้
แม่น ถอดรัดเลย
โอ้ย จำพรบ่หมันปานละเบา
กันไว้กันไว้
เบาปุ๋ยไปล้างรถมื้อนี้ที่แม่นบ่
มา แม่นไปล้างรถ
เอาไปล้างก็รอบๆเพื่อว่าน้องพี่รุ่นไปล้างมาคือกันล้างร้านเดียวกันบ่ล่ะ
ร้านเดียวกันนั่นล่ะ
เตี้ยเพิ่นวางได้บ่ล่ะ
แม่น
FC ตัวหั่น
โอ้ยมีแต่ผู้ดีๆผู้หล่อๆตัวอยู่หั่น
ที่จะซื้อเสริมงาม
อันนี้เงียงมันสิ
บ่เด้พี่เงียมันอยู่พี่นี่ตู้
เธอแก้ว่า
พี่
อันโอ้ยพยรุ่นได้กันกินปลาเอิญใหญ่เอิญกินในเด้อปลาจุ่มใหญ่ว่าซั่น มาเด้อทางร้านเบนซ์วิทล่ะตรงข้ามกับร้านสหบุญน่ะโอ้เพิ่นล้างรถดีอีหลีครับพี่น้อง ทุกเที่ยก็ต้องไปล้างอยู่นี่ล่ะ
เออคือสิเก็ดใหญ่เนาะมีตู้เนาะ
โอ้ยไปเลยไปเลยใหญ่ละเบา
ยาย ได้อัน ถุงห้อยหิวหนึ่งผลเจ็ด
เอา จะได้ให้เบาปุ๋ยคั่วกัน เฮ็ดก่อนพี่น้อง มันสิหิวข้าวก่อนเฮา
ว่าใส่เฮา
ขั้วใส่ก็โจมตัวใหญ่ห้องก็ได้ตัว
ประตูมากี่แล้วเนาะ
นี่ แม่นเอาไว้เตรียมผักมีผักกะหล่ำปีผักกาดขาว
หักโปะหักโปะ กาดขาวผักบุ้งจ้ะ
ผักบุ้ง แล้วก็บุรพาต้นนี้ก็นี่
ต้นตั้งฉ่าย
ตั้งไฉ ข้างพุ่นก็แม่น ข่าตะไคร้
หอมข่าตะไคร้พริกเตรียมเครื่องตำเครื่องตำน้ำจิ้ม
แม่นมีพริก แม่น ดีๆแซ่บๆนำกันตอนช่วง บ่ายๆครับ บ่เคยปัดปลาใหญ่เที่ยวน้ำบ่อปุ๋ยเฮาก็ได้
แม่น
ไงก็นี่ก็เห็นมาแล้วเด้ล่ะ
พอตั้งแต่ แต่ว่าบ่ได้กิน
ว่าบ่ที่เฮาเฮ็ดตอนนั้นดี
ติ โอ้นั่นน่ะ
ก็ใหญ่อยู่
เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นผู้เฮ็ด
ก็เพิ่นนี่ล่ะติ
เพิ่นนี่ล่ะ
เพิ่นนี่ล่ะเฮ็ดให้กินนะ
ถือว่าเป็นปลาหยังก่อที่เฮาปลา
อันมีผ้าแพรหน่อยจับมันสิบ่เหมือน
ติ
ผู้ มือจับ
มันสิไข่บ่นอนนี่เนาะ
รุ่นกันบ่คือปลาในบ้านเฮาเนาะ
แต่ว่าดีอยู่
แล้วเบิ่งมันสิมีไข่
แม่น
ไอ้แม่นสิเห็นแม่มันสิเอิ้นปลาในเด้นี่
บ่แน่
เอิ้นปานใดเดียวติ
ปลาในใหญ่
ส่งคือคักเนาะ
เป็นตะมันแต่วัยรุ่น
จังว่า
เออเนาะเหลืองอุ้ยหุยอยู่โอ้เหลืองฮอดเนื้อพุ่นตัวนั้น
เออมันคือปลาแซลมอนแต่ว่า
ว่าสิวางซั่นล่ะเบา
ใส่เบิ่งข้างใน
แต่แซ่บแท้
แน่
คือปลาแซลมอนครับ
เนื้อพุ่นตัวนั้น
ซิมแค่คำมื้อน่ะ
จับซอยบ่ ขอเอาหมอไว้นี่ได้บ่
ได้
ฮอดเนื้อ
เดี๋ยวหาแนวห้องกันพี่น้อง
คุณนะพี่น้องครับเบิ่ง คือปลาแซลมอนครับ
ปลาสมเสี่ยวมันตัวนี้เนาะ
มากินปลาแซลมอน
ฮะ
อ้าว
พอสิข้างหมอก็ลืมตัวพี่น้อง
เกิน
บ่ต้องข้างหม้อดอกเขาจุดิบรถถึงห้องคือเสี่ยวมันถึงห้อง
ซาซิมิเลยติ
แม่นสิบ่คักปานหยังติ
จากมันก็เอา
มันไข่เบาๆมันไข่บ่
ฮะ
ถ้ารุ่นน้ำกันพี่น้องมีไข่บ่มีไข่
ท่านได้เห็นในวัยรุ่น
ติ
จะไปปล่อยบ่
เฮ้อ เนี่ยมันงามคักเนาะใช่ไหมโอ้
ปลาแซลมอนเนาะ
เหลืองอุ้ยหุยสมเจ้ามันก็บ่ปาน
ปลาแซลมอนเนาะ
แม่น
จุดิบรถห้อง
โอ้ว่าสิมีกั้งหน่อยๆนำมื้อนี้บ่มีเนาะ
มันบ่มี
โอ้ไปสิกินยากโอ้ได้ปลากลาง <laughs> ลุงรุ่นเห็นเลยเห็นไทยไม่เบิ่งอยู่พี่น้อง <laughs> ได้ปลามีกั้งแล้วเนาะนะสิอ่านกินแล้วเด้ทางนี้มันได้ปลาใหญ่
บ่ตะเลียตนเนาะลุงรุ่นในปลากลางซะเนาะบ่นะโอ
<laughs> เออ อยากได้ปลากลางมาสู่กิน
้ยปลายังสิเดียวตัวปลาน้ำโขงนี่
อ่านกินแล้ว
แต่ปลาซิวก็แซ่บปลาขาวน้อยก็แซ่บหมกก็แซ่บแซ่บ
ปลาพี่น้องเนี่ยมัน
เนาะเนี่ยงามเนาะ
เนี่ยงามคักงามแน่
อ๋อ
ถาดมา
นี่เฮ็ดน้ำซุปมันตรงหัวมัน โลกกลัวมันตัวนี้ติ แซกแซกเบิ่งใส่มันเฮาเบา โอ้เฮ็ดปันมืออาชีพเนาะ
โอ้ยเพราะว่ามีดบ่เข้าว่ะพี่น้อง
ปั๊บปั๊บปั๊บ เตี้ยเอาแต่เขียวเป็นที่กัดนะ
กัดจะว่าเจ็บหมดแขว
เนี่ยมันดีเนาะ
แดงแอ่นเหลียวหุ้ยนะ
ต้มน้ำซุปจ้ะนี่
ผมเจียวปรุงเคียงแตง
มี ข่าตะไคร้ ใบบักกูด ขิง โอ้ยเหลือหอมแดงตะปู
โอ้หอมแดงคืออันหนึ่ง
แดงเหลือหอมแดงจ้ะเดี๋ยวไปเอาหอมแดง
มีดเฮา ของเขาอยู่เต็ม
แบบจุดิบโลดเพิ่นเฮา
ซาซิมิ ปลาอื่น
คือแซลมอนครับพี่น้อง
เนี่ยเนาะเนี่ยงามเนาะ
ปลาซิมิ
คือปลาแซลมอน
ซาซิมิปลาอื่น
จุ่มน้ำร้อนแหน่บ่แหน่ก็ได้ดอกมันนั่น เนี่ยมันงามคืออันปลาหยังก็แซลมอนเนาะ
แซลมอน
ตำน้ำจิ้มจ้ะ
ตำหม้อร้อนว่าติ
ซ้ำหม้อฮ้อนสิได้เอานั่นลง กระเทียมพริก แล้วก็ขิงจ้ะ ลงไปตำใส่กันเลย
อันนั้นเด้หินี่
อันไหน
อิหยังก่อนกวดอันที่ว่าเต้าเจี้ยวเต้าเกี้ยวไหม
นี่เต้าเจี้ยวถ้าใส่ทีหลังเพราะว่ามันแบบบดแหมปู่
โอ้แบบละเอียด
มัน แล้วมันก็มีแบบ อันเป็นถั่วจั่งซี้เลยเป็นอัน
ได้เยินบ่
แต่ว่านั่นนี่ก็ได้คือกัน
เนาะ แซ่บคือเก่า
แม่น ปรุง
น้ำตาลปี๊บ
ตาลปี๊บ
ลงไป ใส่อย่างบ่ถึงเม็ด นี่คือเต้าเจี้ยวเบอร์หนึ่ง
เต้าเจี้ยว
แต่ว่า ย่านน้ำสดบ่ได้เราเลยไปสายางมาใส่น้ำอีก
ใส่หยังไอ้ปุ้ย
บ่แล้วติ
ใส่หม้อ
ตัวสายางก็ถึงหมอก็ถึงหมอเยอะว่า
ปาดทั่ว
ย่านน้ำบ่พอ น้ำบ่พอสด
ห้วย
เอ้า
กวดไปไหมคือสิเบิดเร็วแท้
แขน
โอ้มันแข็งของแท้มันต้องเป็นซี่แหละ
กะเอาพี่น้องสามซ้อนเนี่ย
ภาษาทุบบ่น่ะ
ทุบกว่าเราอ่ะ
บ่
โอ้อัน
ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำ
ตอนมารีวิว
ซีอิ๊วดำหวานจัก ส่วน
จักซ้อนขอซ้อนหนึ่ง
ส่วนเดียวพอ
โอ้สิได้เข้มข้น
แม่น
ความแซ่บความนัว
พี่น้อง
<laughs> ป้าทั่วก็ว่าไปอยู่จัง3 ปีพุ่นไม่ได้ว่าเข้าเดียวจังได๋
เอาเดี๋ยวไปมาบักนาวใหญ่เลยบ่มีไปมากิน
บักนาวอัน
7 มื้อพุ่นเนาะ
แบบน้ำไหลแบบเต็มที่เนาะหยา
สุเทียบ่ทันได้พอเป็นน้ำย้อนแล้วปิดบัดนี้ประตูไปอีกเด้อ
โอ้น้ำไหลน้ำไหล
โอ้ยาโถอย่าเฝ้า
พอแล้วหยาพอแล้ว
พอละติ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าปลาไหล
ไปอีก
มือเดียวมันสิตาบอดลงมือเด้บักนาวมันมีน้ำแล้วพี่
กับ
น้ำ
น้องเอ้ย
มื้อนี้พากันไปเก็บเห็ดก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดกิน
ไหลน้ำไหล
ของนาวเลยได้ใหญ่ทัน
ในตู้กุ้มไฟคือเก่าหมดแล้วทางพี่
เดี๋ยวก็สิเอาหัวปลาลง
ท่านนี่ลงอยู่ ให้มันเดือดก่อนไหมตัว
น้ำปลาน้ำเด้อพี่น้อง
เอาน้ำปลาน้ำติดทั้ง
ปลาจักสองช้อน
ทุบเลยบ่
ทุบยังทุบกวดติ
บ่ทุบเป็นหัวหอม
โอ้เตี้ย
น้ำต้มสุกเด้อพี่น้อง
น้ำต้มสุกเอาลงไป
จักหน่อยพอมัน
ไปรุ่นถอยเบิ่งเพียว่าอยู่กับทีมงานว่าผู้ใดเฮ็ดหยังแหน่ประมาณนี้แหละครับ
แล้วก็พ่อบัดนี้ชิม
โอ้แอดนั่นทานสิ่งเอาถุงทานไปให้ถุงบักใหญ่ โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแอดแม่นั่นแอดนั่นทานสิ่ง
ได้ทั้งน้ำผึ้ง
เดี๋ยวนั้นทั้งน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งน้ำผึ้งโพงติ
เราว่า
แม่นั่นเราหน้าขาวตัวเราไปเพราะว่าเราคือเปิ้นเบิ่นเถอะบุ
น้ำผึ้งโพง ว่า เราสมบูรณ์แข็งแรง
โอ้ย บ่ว่าแล้ว
เราบ่ทันอายุหลายปานใดบ่คือว่าเราบ่ทันเฒ่าปาน
เราปุยลุยอยู่
เดี๋ยวพ่อแม่ต้องไปติ
ใดติเนาะ
เราปุยลุย
สูสีกับแม่น้องไผนี่ล่ะบ่าวปุ้ย แต่ว่าความรอก็สู้บ่าวปุ้ยบ่ได้ว่าเดี๋ยวนี้
นะ
คักดอกไผสิสูบเบอร์หนึ่งข่อยได้
ไผก็ไผเถอะติ
ต้องเบิ่ง ต้องเบิ่งโดนเด้ความรอมันสิมาทีละบาด
โอ
รอลึก้
แม่น
รอลึก
รอเลิก
ก็รอลึกต้องเบิ่งโดนๆ
ไปได้ทราบแซ่บนัว
บ่ปากบ่ติง
พอแล้ว
อย่าบอกอยู่ไปใกล้เด้อสาคำเบียตำบ่ได้ทางนั้น
แซ่บแล้ว
เสียบแล้วก็ควรตัวเฮา
ไปเก็บเห็ดจนบ่มีเวลากินพี่น้อง
ยากหลายว่าติ
กิน
ไปเก็บเห็ดจนบ่มีเวลากิน
ปลาแดกบองสี่มือเลี้ยงกัน
มื้อนี้อาจารย์นั่ง
ปลาแดกบอง
ติ
กินจ้าคักๆตัว
ถ้วยเก่านั่นแหละ
ป้าจะแซ่บแท้ เป็นตานัว
ไปเก็บเห็ดหลายบ่มีเวลากิน
ห่วยๆแท้เบิ่งนี่
เอารถไปล้างมีฮอดหัวปลาแดกเต็มอันในรถข่อยเต็มเลย
รอบ ผักชีกินลงไป
พี่กินลงไปจ้ะต้องหันลืมตำหากผักซี่ใส่พี่น้อง
ตืม
ว่าเป็นหยังตำใส่ทีหลัง
โอ้หอมคืออันเกินกินกับหอยแครงจังหือ
เอาแซ่บเด้ปูมันหอมขิงไหม
ติ
ขิงกับเต้าเจี้ยวไหมซิมเด้อบัดนี้ซิมอีหลีเด้อบัดนี้
กับอัน ซิมเตรียมซ้อนเด้อ
ว่องหัน สารภาพกับพี่น้องก่อน
เป็นหยัง
ลืมชิรส
ลืมใส่ผงชูรส
โอ้ยานี่อย่าลืมแท้ๆ
ผู้บุแต่ว่ามาแสบขาดไปเลยมีชิรสดิ
มันเป็นบ้านเฮาเคยกินเนาะ
บ่นัว มันไปแล่นอยู่จังได๋หรอติ
ผู้เพิ่นว่าอันมักผงชูรสก็สิว่าพอดีอยู่ล่ะจ้ะแต่ว่าเฮาต้องใส่ผงชูรสอีกหน่อยหนึ่ง
เปรี้ยวความนัว
แม่น
ซีมนะ
เครื่องซ้อนนี่ล่ะ
ซีมแบบเต็มซ้อนบ่ดู
โอ้ยบ่ได้
ติ
นี่ล่ะส่ำนี่ล่ะสิว่าซิมติเนาะอันนั้นก็
ซิมน้ำมัน
ติ
สิกินตัวเต็มซ้อน
ต้องซิมน้ำมัน รับปลา
เป็นได้จางเข้ม
จังซี่เลย
เอาผ่านแล้วเหลือ
ปานแล้วเดี๋ยวแต่บ่าวปุ๋ย
แต่น้ำต้ม
เดี๋ยวแต่บ่าวปุ๋ยมาซิมเต็มซ้อน
โอ้ สายเผ็ดนะ
เดือดแล้วหัวปลาลงจ้ะ โอ้หัวปลาก็มีแต่สินมัน
หัวปลา โอ้ยแต่หัวมึงว่ามันต้มแซ่บเขาจะได้ไม่ตู้หัวปลาน้ำโขง
<laughs> ทั้งหัวก็ได้หม้อนึงเอาโลด เนี่ย
สมพ่อมันแพงอะเนาะปลาน้ำโขงนี่มันบ่เข้า
มัน บ่ข้าว
แม่น ปลาเอิญ แต่บ่เดือสตา โอ้ บึบบึบ
นะเกลือครับลงไป
เดี๋ยวกัน
ตามด้วยชูรสครับนี่
ผงแซ่บผงนัว อ้าวนี่ผงนัว
เต้าเจี้ยวลงไป
เต้าเจี้ยว ทัพพีหนึ่ง ผงนัว ซอส ซีอิ๊วขาวว่าสิว่า อีกจักหน่อยกัน แถม หาวัน
จัดเรียบร้อยแล้วครับนี่แม่น้องวันศิลป์
อันนี้มัน
พิริพรจัดเรียบร้อย
ชิ้นน้อยๆ
โอ้เนี่ยปลามันคืองามคือกับอันนั้นแซลมอนเนาะ
แซลมอน
แม่น จังได๋ก็มา
ซาซิมิปลาเอิญ
จุ่มน้ำหมู่ทีมงานเด้อครับน้ำผีน้ำนองมื้อนี้แซ่บนำกัน
จุ่มปูด เฮ้ยเป็นตาแซ่บ
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีครับแซ่บๆกันมื้อนี้
เต็มถาดคือเละ
โอ้โอ้คักโพดโพโล
เฮียบึ้มลงหนีไม่ได้กินเนี่ยคน
คือดีคักเดียวติได้กินคือเก่าแล้วยังอีกอยู่ถาดนึงอยู่เอ้า
เอาไปกินแบบแย่ๆด้วย
รอน้ำร้อนเดือดฟดลุงดวงดีก็แม่นได้การแล้วบัดนี้
เครื่องเลย
โอ้ไอห่วยๆแล้วพี่น้อง พร้อมสิได้ จุ่มแล้วบัดนี้ ช่วงนี้กำลังเอาผักลง มี ผักบุ้งเนี่ยต้นตั้งฉ่ายติเบา
แม่นหอมๆพี่น้อง
โอ้กำลังเดือดพอดี
โหระพา
ห้ามจุ่ม
ไอ้โทษๆครับกันนะ ผู้ใดเฮ็ดคือฝีมือแท้วะ จุ่มลงไป
จุ่มไปเลย
จุ่มลงไป
จุ่มได้จักนาทีเนาะเพิ่นว่า
น้ำหนึ่งฮอดร้อยก็ได้
นับหนึ่งหอนหา
ติ
น้ำหนึ่งฮอด10มันเท่าใดพอน้อยกินแหม
หอนหาหนึ่
ฮอด 5ติ
ง
ห้า
สอง
หาไป
หาแล้ว
เอาพ่อละติ
เอาหาเอาคั่นเอา
เอาก็เอาแล้วแต่ความมัก
สุกไหลเป็นเป้าเพิ่นว่า
ปื้ออายโ
ปาดอายทนวน
ของแท้เลยแล้วนี่
ทษๆเลยพี่น้องเอ้ย ดุมปูดครับพี่น้องย่อยสดๆๆๆๆๆลุมปูดเดี๋ยวที่สองครับพี่น้องย่อยสดๆๆๆปูดกองเชียร์หัวหล่อแล้วพี่น้องเอ้ย
โหระพาอยู่ โหระพาอยู่ทางเทิง
พี่น้องเอ้
ลุ้นนำพี่น้องเอ้ยงานนี้ติ
ย
น้ำลายแตกนำพุ่นละ ฮ้อนเด้อ
ห่อกันหน่อยพี่น้อง
ลวกลิ้นเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยครับ โอมาลุยคุยขวงต้องเย็นเฟี้ยง
จิ้มน้ำจิ้มแล้วแต่
กินเนี่ย กินได้น้ำจิ้มโอ้ย
<laughs> น้ำลายแตก
น้ำลายแตก
โอ้หอมน้ำจิ้มครับปลากับบ่ข้าวครับพี่น้อง เนื้อพลอยๆครับพี่น้องยำกรุบๆจังซี่เลยไปลุยพี่น้อง
มาบัดนี้มาบัดนี้เฮาแซ่บๆกัน ทางผมกำลังเตรียมหม้อเตรียมหยังคือกันครับนี่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ทางนี้มีตู้เตรียมการคือกัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ครับ จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องมาเนี่ย
โอ้ยหอมแต่น้ำจิ้มแล้วเขาฮ้อนๆจำมึงคือสิคักแท้เนาะ
ลมปูดลมปูด
เอาเสียนซ้ายซ้ายเงาเข้าไปทางไหนประตูเนี่ยนี่มาเสียนมากันนะ
นั่น เอาแม่
นี่เด้
โอ้โอ้ยไก่ปวด
มันบัง
โอ้ย
ก็ตะเกียบนี่ไง ย่าก็ตะเกียบ
ตะเกียบใส่ล่ะ
หลายหลายคนเนาะ
โอ้ยย่าขิว ย่า
ปูเที่ยงว่า
ตั้ง
เอาสากกลางหมุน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 เลยอย่างเงี้ย
เอาที่พอบ่ตะเกียบเสียวหยังล่ะ
สอนกับจาน
มาเด้อ FC สมองสุบัติแล้วครับมากินน้ำกันมาเด้อเบ้าแอทีมงานหมู่แม่น้องไฟแม่น้องหมิว ทีมงานเบาหน่อยเบาใน
ฝ่ามาเด้อฝ่าเก็บเห็ด
เราก็อยากมาอยู่น่ะ
อย่าเยี่ยนะจ๊ะคือว่าจี
เพิ่นว่าสิไปเก็บเห็ดภูเขาบนตัวเพิ่นว่า
ห่วยเอาไปมาที่จะไปเก็บเหล้าตัวกัน
มีภูเขาอยู่ส่วนยาไปอยู่ยางบ่ได้ไป
โอเคอยู่เบา
บึบพี่น้องเลย ปลาน้ำโขงบ่คาวอีหลีสมค่าสมราคาที่
ข้าวเดียวเบิดตัวนี้ติ
แม่น
สมราคาของแพงพุ่นเนาะ
ขึ้น ยามเพิ่นได้จังซี่ ขึ้นอิหยังก็ภัตตาคารขึ้นห้องอาหารเพิ่นได้ว่าเนาะ
ห้องอาหาร
โอ้ยปลาระดับเนาะ
ปลาระดับ
17ดาวผู้ใดนี่แม่นได้5ดาวเด้ตัว
บ่ได้กินบ่ง่ายเด้เฮา
แม่น
บ่ไปมีผู้หาให้เดี๋ยวไปซื้อ
บ่กินบ่ง่ายเด้ลุงรุ่นบ่ไปเตี้ย
ไปก็ย่านพี่น้องเอ้ย ขึ้นฮอดเบ้าปุ๋ยยาวๆเพราะมีหมู่ย่าน
โอ้ยมีน้ำมากินฮอดกันเลยตัว
<laughs> อย่ากินฮอดกันในถอนในน้ำมาติ
เก็บเห็ดป้าปุ๋ยยังป้าไปค่ะลงน้ำไปน้ำเลย
บ่สู้แล้วพี่น้องน้ำแต่นางตั้งสูงกันเนี่ยข่อยก็ย่านอยู่
ตัวก็มาบ่ติ
ก็มา
น้องเฮาบ่เคยนั่นเนาะ
แล้วเพิ่น หมุนอยากกินสินมันก็ต้นน้ำย้อยลงโลนน้ำโขงกันเนาะ
น้อยๆแน่ๆบ่ย่านแหม
แม่น
ไปอาบน้ำ
ข่อยของเขาลง ว่าท่านได้ฮอดหา
ว่าสิไปจูงแขนลูกเพิ่นขึ้นมาแหมว่าปุ๋ย
เออให้ตัวบักน้อยๆบ่จูงแขนเจ้าขึ้นมา
เดินอยู่น้ำเขา
ไม่ใช่เลยน้ำบ่ติ
เขาก็ร้อยเล่นเถย
โอ้เขาเจ้าอยู่น้ำโขงน้ำนี่แล้วแต่เก่าเนาะเขาเจ้า
เอานั่นปิดก่อน
บ่ย่านเนาะ
เพิ่นสิเอิ้นลูกนับของเลยเนาะ
ฝามาปิดก่อนนะเปิดเดี๋ยวอีกแค่อันก่อน
เอาละมันหลายเลยมันสิบ่เปลี่ยนง่าย
เดี๋ยวก็
ยังเอาน้องไผไป
ปิดไว้
เป็นลูกน้ำโขงเขา
ในบายอยู่ว่าปุ๋ยนั่งไฟน้ำโขงอยู่นั่งอยู่ฟังมัน
หอม
แดงหน่อยเอ้ย
หอมติดขิงพร้อม
อย่าบู
ละแดงไล่บักแดง
แดงหน่อยเดือดเลยละ
ไปรุ่นไล่บักแดงน้อยไปเร็ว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 ไล่
แดงน้อย
แดงน้อยแดงน้อย
เฮ้ย ไปไป
บาดเสียวอยู่เลยเว้ย
เบิ้งเบิ้งถอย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 
มาเป็นตากล้อง
ไปไป
มันสิมาเบิ่งกันซื้อ
กินยังนอดีว่าตัวเนาะ
ไปแดงน้อยไป
ไปไปลูกไป
กินกาแฟเอากาแฟอยากกินนะ
เอามันสุกก่อนเดี๋ยวเปิด
ถูกไป สุกง่ายมันพักหมดแล้ว
สุกละหลายปุ๋ยนั่น
ลุกแล้วต้นเบา
สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ง่วงมาวนมากวนเฮาเนาะว่าเพิ่นนั่งซุ่มกันยังนออยู่ว่าตัว มันสิว่าอยู่ในโลกบ่แม่นเด้
มันจะสู้กันปลาน้ำโขงมาอยากมาเบิ่งคือกัน
อยู่ใส่น้ำโขงติ
ได้ยินเราสิแซ่บแท้ถ้ากาแฟมันกาแฟได้กินบ่
ถามกาแฟบ่รู้เรื่องดอกมันจะอยากมาบ้านนะนั่งไห้แต่มันวัยรุ่นว่า
บอกว่าอีหล่ะปล่อยผ้าเมียบ้านหน่อยบ่พาเข้าน้ำตาย่อยปอกปอกของ
กินฮอดหลายที่กาแฟ กินฮอดบ้าน
มีแต่ภูเขาทางพุ่น ภูเขาแล้วป่ายาง
บ่ค่อยมีเรือนคนติ
มีอยู่เฮียนคนก็มีแต่
ติ
เดี๋ยวไปใส่แต่เขาแม่น้ำ
ว่าส่วนหลายภูเขาหลาย
อืม
สิ
ภู
บ้านเพิ่นมันบ่มีตรงหน้าคือเฮา
อยู่แถวภูหงส์
เพิ่นเฮ็ด
คันเฮาว่าสั้นก็สั้นว่าบ่สั้นก็บ่สั้น
ไปสวนพ่อน้องไผ่ขวมข้ามภูลูกหนึ่งนะ
โอ้
ออกจากเชียงคาน
สวนเราหลายสวนนั่นติ
ออกจากเชียงคาน
ป่ายาง
ไป
ส่วนมากเป็นป่ายางป่า
บ้าน
ป่ายางป่าบักขามหวาน
บักพร้าว
ว่าแซ่บกัน เอา
อืม แซ่บคักพี่น้องมาเด้อ
แซ่บบ่แซ่บก็ท่านรู้จักดอกแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง
เอาเจ้าบ่ทันได้กินเตี้ย
บ่ทันฝด
โอ้ย
เป่าตัว
มื้อนี้มันสิเบิดแล้วเด้ฝาดใหญ่แล้วเด้
บ่ทันฝดหมู่เจ้าคือบ่ฝาหม้อปิดไปนั่นน่ะ
ฟดอยู่
เตมันฟด
มันเดือดแล้วเด้
นี่บ่ทันฟด
ทานห่วงไหม
ทานบ่ทันฮอด
มื้อนั้น ห่วยเตาคือเงียบจัง
ทานบ่ทันห้อง
มันได้กินแล้วรอบนึง
ย้านเราได้
เตี้ย
แซ่บบ่ปู่
นี่พอก็แม่ถามเบิ่งแบ่งแซ่บบ่แซ่บสอง
แซ่บบ่
เดี๋ยวมันก็ฟดใจเย็นๆ
อืม
กำลังออกกำลัง
อันนี้ฟดเอาเด้อเนี่ย
หอมขึ้น
แม่นทานห่วงตัวเบา
แจ่วเผ็ดอ่ะ
ดีบ่
มาเด้อครับเจ้าของทานครับพี่น้อง
ใส่หน่อย ใส่หน่อย
แม่แอดพอนั่นมันบ่วัยรุ่น
แม่น
นั่น
เป็ดนั่นทันที
<laughs> ก้อยกินไปติมายาตั้งให้ เจ๋ง
เอานี่
แนวมื้อนี้มันกินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แดด กินโลด
มันสิอิ่มก่อนมา
ตัวเดียว
ใจเย็น
แล้วว่า
โอ้
ๆจะอิ่มก่อนหมู่
ใจเย็นๆ
อิ่มก่อนหมู่ต้องใจเย็นๆ
ข้อยกินเด้มมัน หัวมันแซ่บๆ
ไปล้างรถเพิ่นว่าโอ้ยเอื้อนกินเด้อเพิ่นรุ่นมา
หัวมันก็แซ่บเด้อ
ร้านเบนซ์เซอร์วิสนี่เบา หมู่เจ้าไปเก็บเห็ดน้ำมันคักแม่นบ่
เพิ่ นแสดงว่าเพิ่นเห็นอยู่ในอันคลิปอันเนาะ เออเพิ่นเห็น อยู่ในคลิป
เด้อแม่แต๋วเอ้ย
แม่แต่อยากกินปลาใหญ่โอ้
อืม
โอ้
กินน้ำเด้อมันบ่ได้หลาย
ย
ได้กินปลาน้ำโขงบ่
ก็คืออะไรตัวใหญ่อยู่ติ
อืม
เออ ลืมเอิ้นเนาะมากินน้ำเนาะ
ได้อยู่
เขามีเบอร์โทร
จะได้ขอบคุณ FC สุหมองสุบอลแล้วครับขอบคุณพี่น้องบ้านไกลบ้านไกล บ้านไทยบ้านลาวบ่ว่าอยู่ไสก็ดีที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้ปลาเอินปลาจุ่มเนาะ
แม่น
ปลาจุ่มก็ถือว่าแซ่บอยู่ครับก็ถือว่าผ่านอยู่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ